สวัสดีครับ Mai-T Chanel ครับ มื้อนี้นะครับ ผมจะพามาชมนะครับ การเฮ็ดทีบาร์นะครับฝ้าทีบาร์นะครับ ซึ่งฝ้าที่เราคุ้นเคยกันนะครับ ก็จะมีฝ้าเรียบแล้วก็ทีบาร์แบบนี้แหละครับ กับมื้อนี้นะครับพอดีมันมีพายุฝนตกนะครับ ตอนถ่ายคลิปผมบ่ได้บรรยายนะครับ ก็เลยได้มา อัดเสียงบรรยายทีหลังนะครับ เพราะว่าตอนถ่ายมันเสียงดังมันบ่สะดวกนะครับ ก็มาชมกันเลยครับ ก่อนที่รับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Mai-T ด้วยครับ ก็อันดับแรกนะครับเราก็ต้องมาหาระดับมันก่อนนะครับ โดยการ ยิงเลเซอร์นะครับถ้าบ่มีเลเซอร์ก็ถ่ายระดับน้ำเอานะครับ เพื่อ หาระดับ ที่สามารถเฮ็ดได้สูงสุดนะครับ โดยการ วัดจากเส้นเลเซอร์หรือเส้นระดับน้ำนะครับ หลังจากได้ระดับแล้วนะครับเราก็มาดีดเต้านะครับ แล้วก็ทำการตอกฉากนะครับ ฉากมันจะเป็นฉากของทีบาร์โดยเฉพาะนะครับ ตรงมุมนะครับ มุมเราก็มาทำการเข้าสี่สิบห้านะครับ ตามมุมเสานะครับ ตามเหลี่ยมเสานะครับ เข้าสี่สิบห้านะครับ ตามรูปเลยนะครับ ครับก็หลังจากเข้าตอกฉากแล้วครับเราก็มาทำการนะครับ ปั้นลวดนะครับลวดที่มันเป็นสองเส้นนะครับ ปกติลวดมันจะมาเป็นม้วนนะครับ มันบ่แข็งแรงเราต้องเอาสองเส้นมาประกบกันแล้วก็ เอามาหมุนหมุนให้มันเป็น เส้นคู่แบบนี้นะครับ เพื่อให้มันแข็งแรงนะครับ หลังจากหมุนลวดแล้วนะครับเราก็นำลวดที่ได้นะครับ มาแขวนกับ แปของโครงหลังคานะครับ เพื่อ ลวดเนี่ยใส่ยึดเมนนะครับ ครับหลังจากแขวนลวดแล้วนะครับ เราก็จะเอาเมนขึ้นไป แขวนกับลวดนะครับ ซึ่ง มันจะมีนะครับเพิ่นที่เมนนะครับนี่ ที่เมน ซึ่งเมนนะครับมันจะยาว สี่เมตรนะครับ แล้วก็ตรงเมนนะครับ มันจะมีรูสังเกตมันจะมีรูนะครับ มีรูกลมสองรูแล้วก็รูสี่เหลี่ยมหนึ่งรูนะครับรูกลมสำหรับสอดลวดนะครับ รูสี่เหลี่ยมนะครับสำหรับ อ่าเป็นรอยต่อของซอยนะครับ สอดใส่แล้วก็พับไว้ซื่อๆครับอย่าพึ่งพันลวดนะครับ เพราะว่าเขายังบ่ได้เอาระดับนะครับ ครับสำหรับเมนนะครับ มันจะยาวแค่สี่เมตร แต่ห้องมันกว้างเกินกว่านั้นนะครับ เราก็จะทำการต่อเมนโดยการใส่ ฉากนะครับ มาตัด ตามรูปเลยนะครับ ฉากมาตัดแล้วก็ สอด สอดเสียบนะครับ เพื่อจะต่อเมนนะครับ ให้มันได้ระยะตามที่เราต้องการนะครับ จากนั้นเราก็ทำการ ขึ้นเมนไปเรื่อยๆ จนครบตามระยะของห้องนะครับ สำหรับระยะเมนนะครับ ก็คือกว้าง หกสิบ ลึก หกสิบ นะครับ เพราะว่าแผ่น มาตรฐานของทีบาร์คือ หกสิบคูณหกสิบ นะครับ สำหรับนะครับ เมนนะครับ เราต้องตัดหัวมันออก ตัด ตรงช่องสี่เหลี่ยมให้มันตรงกับช่องสี่เหลี่ยมนะครับ เพื่อเราดึงตลับเมตรมาให้มันได้ระยะ หกสิบ นะครับ ครับเราก็ใส่เมนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ เอาลวด แขวนโยงเป็นระยะระยะ ยังบ่ต้องแขวนบ่ทุก ทุกช่องทุกทุกทุกช่องนะครับ แขวนเป็นระยะไว้นะครับ เพราะเราจะปรับระดับ ก่อนสิสอดลวดนะครับ เราจะทำการกระตุกลวดให้มันตึงก่อนนะครับ ต้องกระตุกลวดให้มันตึงค่อยสอดใส่นะครับ ครับ หลังจากที่เฮานะครับใส่เมนไป ครบเรียบร้อย แล้วนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการใส่ซอยนะครับ นี่เขาเอิ้นที่ซอยนะครับ ซึ่ง ระยะซอยนะครับที่ใส่ก็คือหกสิบ นะครับ ก็คือในเมนมันจะมีช่องสี่เหลี่ยมที่ผมบอกนะครับ ก็คือตรงหัวซอยนะครับ มันจะไปสอดใส่กับช่องสี่เหลี่ยม ที่อยู่ในเมนนะครับ ตรงหัวตรงซอยมันจะมีหัวล็อกนะครับ เราก็ทำการนะครับ ใส่ซอยไปจนครบนะครับ อ่ามันจะบังคับหกสิบ หกสิบ อยู่แล้วนะครับ ถ้าเราตั้งเมนถือนะครับ ตั้งเมนหกสิบตอนแรกถือมันก็จะไล่หกสิบไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับการขึ้นเมนนะครับ ถ้าบ้านได้ฉากเราสามารถขึ้น ตั้งฉากจากมุมใดมุมหนึ่งแล้วก็ไปเก็บเศษด้านใดด้านหนึ่งได้นะครับ ถ้าบ้านบ่ได้ฉากนะครับเราต้องขึ้นเมนจาก ตรงกลางนะครับ แล้วก็ขยายออกทั้งสองข้างนะครับ เพื่อเก็บเศษทั้งสองด้านนะครับ กรณีที่บ้านบ่ฉากนะครับ ครับ หลังจากใส่เมนเรียบร้อย ใส่ซอยเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราจะทำการวางแผ่น ที่แผ่นทีบาร์ลงนะครับ โดยวางเป็นตาหมากรุกก่อนครับ อันดับแรก การที่เราวางเป็นตาหมากรุกแบบนี้ ก็เพราะว่าเราจะได้สามารถปรับระดับได้นะครับ ปรับระดับนะครับ แล้วก็ทำการหมุนลวดเมื่อได้ระดับแล้วก็ทำการหมุนลวดนะครับ การปรับระดับก็ใส่เลเซอร์นะครับ ยิงมา เสียระยะ เท่าไรก็ ก็ได้ครับบ่ผิดครับเราก็แทงตลับเมตรจาก เลเซอร์ขึ้นไปหาระดับของทีบาร์นะครับ ให้มันได้ซ้ำกันในแนวราบนะครับ หลังจาก เช็คระยะแล้วมันได้ซ้ำกันเบิดเราก็ทำการ หมุนลวดนะครับ หมุนหมุนลวดล็อกไว้นะครับบ่ให้มันขยับนะครับบ่ให้ระดับมันตกนะครับ ทำการเกี่ยวลวดหมุนไว้นะครับ การปรับระดับนี่กรณีบ่มีเลเซอร์ก็สามารถใช้เอ็นดึงได้นะครับ ดึงเป็น ตามแนวขวาง แนวลึกนะครับ แล้วแต่เราสะดวกนะครับ แล้วก็ซะก็เช็คโดยใส่ตลับเมตรแท่งเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ใส่เลเซอร์มันจะสะดวกกว่านะครับ หลังจากที่เราเอาระดับเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการวางแผ่น ที่เราขึ้นเป็นตาหมากรุกไว้ตอนแรกก็วางให้มันเต็มพื้นที่นะครับ วางไปจนครบพื้นที่ของห้องนะครับ ครับ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จนะครับสำหรับการเฮ็ดทีบาร์นะครับ การทำทีบาร์ฝ้าทีบาร์นะครับ ซึ่งมันจะบ่ค่อยยุ่งยากคือฝ้าเรียบนะครับ เพราะมันบ่ได้ฉาบรอยต่อนะครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อ่าแล้วขอขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ จั่งใดก็ฝากช่อง Mai-T นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ